เขาว่าทำไมห้าข้อการที่จะเป็นนักเป็นผู้ประกอบการที่ดีอ่ะ หัวใจหลักนะ มีครบห้าข้อนี่นะคือท่านเป็น สุดยอดของการเป็นผู้ประกอบการ คนรวยแล้วนะพูดถึงคนรวยเราเอาคนรวยแล้วกันเนาะเเขามีห้าข้อเขาจะทำยังไงมีห้าข้อนะฮะถึงจะได้เป็นผู้ประกอบการที่ดีคือเป็นเจ้าของเถ้าแก่เลยกันอ่ะเดี๋ยวเขาดูอาญานี่อ่าชูก่อนนะเอ๊ะ ผู้ประกอบการคืออะไรอ่ะเออนะมาดูก่อนนะอันนี้คือ employee ก็คือภาษาอังกฤษเนาะถ้าแปลเป็นไทยคือกลุ่มพวก กลุ่มทำงานประจำนะก็จำเช่นว่าลูกจ้างอ่าลูกจ้างบริษัทเอกชนถ้าอยู่ข้าราชการก็เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ที่ทำงานรับรายได้เป็นรายเดือนเนาะเอออันนี้อันที่สองคือ อันนี้เป็นเถ้าแก่เขาเรียก มีธุรกิจส่วนตัว ภาษาอังกฤษว่า self employed ก็คือ มีธุรกิจส่วนตัวคนนี้เป็นคนที่รวยอันดับสามอันนี้รวยอันดับสี่นะอันนี้รวยอันดับสามนะเออก็มีธุรกิจส่วนตัวก็คือเป็นเถ้าแก่ก็เป็นนายของคนนี้เออคนนี้เป็นลูกน้องของคนนี้อ่าพอเห็นภาพนะถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็เปรียบเหมือนอย่างนั้นนะพูดถึงในแนวของเอกชนนะครับคุณหมอเสรีสวัสดีครับคุณหมอเสรีนะอ่านะ อันนี้ก็คือ business owner เขาเจ้าของ ธุรกิจก็คือเจ้าของเถ้าแก่เจ้าของฝั่งนี้นะฮะเอออันนี้เขารวยอันดับสองนะเออรวยอันดับหนึ่งรวยอันดับหนึ่งนะอ่านี่คือ investor คือนักลงทุนรวยอันดับหนึ่งนะนี่รวยอันดับหนึ่งอันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของเจ้าของก็คือ ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการมีห้าข้อด้วยกันนะที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีก็คือหัวใจสำคัญมากเลยในการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีคือการที่เราจะมีรายได้การมีอ่า มีรายได้เรื่องของเงินไหลนะเงินไหลตลอดนี่คือสิ่งที่เรา มีเป้าหมายเราเนาะคือเราต้องการทำธุรกิจที่เงินไหลนะเงินไม่เงินไม่ไหลไม่เอานะให้ไหลเข้าตลอดนะอ่าคุณอ้อออร่าสวัสดีคุณอ้อออร่านะอ่าทีนี้ ผู้ประกอบการ ห้าข้อ เอ่อห้าข้อหัวใจผู้ประกอบการประกอบการที่ดีข้อหนึ่ง เอ่อข้อหนึ่งนะฮะเตรียมจดมีปากกา มีกระดาษปากกาเตรียมจดไว้นะฮะข้อหนึ่งนะฮะ อ่า need for achievement ภาษาอังกฤษ เออภาษาอังกฤษเนาะ need for achievement นี่คือ มีความแบบไม่ได้ต้องได้อะความต้องการระดับแบบไม่ได้ต้องได้อะ for achievement คือ ความเป้าหมายสูงสุดความสำเร็จเออก็แปลเป็นไทยก็คือ มีความกระหาย เออกระหายความสำเร็จเออเขาเรียกกระหายความสำเร็จคือ need for achievement ข้อหนึ่ง ในสี่ข้อการมีหัวใจผู้ประกอบการที่ดีข้อหนึ่ง ท่านจะเป็นผู้ประกอบการ นะที่เป็นรวยอันดับหนึ่งท่านต้องมีหัวใจ นะถ้ามีหัวใจมีความหลงไหลกับความสำเร็จ อ่า มีความหลงไหลกับความสำเร็จ นะแปลเป็นไทยนะนะหลงไหลยังไงเหรอ หลงไหลความสำเร็จนะฮะคือ ต้องมีความกระหายอ่ะ เออกระหายไม่ได้ต้องได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เอาให้ได้เออไม่ยอมแพ้เออเป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ เออมีความอดทนสูงนะฮะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามีความหลงไหล นะในธุรกิจของตัวเอง เออ แทบจะ หายใจเข้า หายใจออกก็คือธุรกิจที่เขาทำอยู่ ไม่ ทิ้งเป้าหมาย มีความสุขมีความหลงไหล ในธุรกิจของตัวเองนี่สำคัญมากนะครับอ่า และมีกระบวนการสร้างความสำเร็จ อันนี้ข้อสองนะข้ออย่าลืมนะ ไม่ใช่ข้อสองคือข้อหนึ่งเนี่ย เขาจะมี mindset สำคัญคือ mindset มีกระบวนการสร้างความสำเร็จเพื่อ เพื่อนะเพื่อนะเพื่อคนอื่น อ่าต้องแข็งแกร่ง สำคัญนะเออผมก็แปลกใจเขาเป็นคนหนึ่งเขาตั้งแต่มีความหลงใหลในความสำเร็จแล้วนะยังต้องมีกระบวนการสร้างความสำเร็จเพื่อคนอื่น นะเพื่อคนอื่นนะอย่างแข็งแกร่ง นะเป็น mindset ที่สำคัญคุณสุสานสวัสดีครับคุณสุสานนะอ่า หนึ่งในห้าข้อ สำคัญมากนะโอ้โหข้อนี้บอกตรงๆว่า ต้องฝึกทักษะ ฝึกทักษะ ไหนจะต้องมีความหลงไหลความกระหายกับความสำเร็จแล้วนะท่านต้องมี mindset เรื่องของ กระบวนการสร้างความสำเร็จเพื่อคนอื่น อย่างแข็งแกร่ง เพื่อใครครับก็คือแรงบันดาลใจนะ เออมันจะมีความกระหายความสำเร็จมีความหลงไหล passion ก็ก็เกิดต่อเมื่อถ้ามีแรงบันดาลใจแบบ สุด ต้องมีแรงบันดาลใจแบบสุดๆเออเพื่อคนอื่นไง นะฮะคือการสร้างความสำเร็จเพื่อคนอื่นอย่างแข็งแกร่งนี่คือ mindset ต้องค้นหาแรงบันดาลใจของท่านให้ได้นะอย่าลืมนะกลับไปคืนนี้นอนนะนอนแล้วนึกถึงใคร ท่านต้องสร้างมาได้นะ ในการทำธุรกิจออนไลน์ที่จะเป็น ผู้ประกอบการนะ เออแบบรวยอันดับหนึ่งอะรวยแบบไม่กังวลเรื่องเงินทองอะเออท่านต้องหาอะไรให้ได้เลย มันเป็นหัวใจหลักเลยข้อนี้หัวใจหลักสำคัญมากเลยทั้งกระหายทั้งหลงไหลใช่ไหมเออและความสำเร็จต้องเพื่อคนอื่นด้วย นะอย่างแข็งแกร่งนะฮะเออสำคัญข้อนี้นะ ไปหาเอาแรงบันดาลใจท่านให้เจอนะครับอ่าท่านอยู่ในห้อง จดไว้จดเลยพิมพ์เลยนะฮะเขียนเลยฮะเออข้อหนึ่งสำคัญมากเลยในหนึ่งห้าข้อหัวใจผู้ประกอบการที่ดีคืออะไรเนาะเออมาข้อที่สอง นะรู้จัก บริหารความเสี่ยงให้เป็น อ่าข้อสองนะรู้จักบริหารความเสี่ยงให้เป็นเป็นยังไงเหรอ อ่าคือการลงทุนกับค่าใช้จ่าย แยกให้ออกนะฮะสำคัญนะลุงอันไหนลงทุนอันไหนค่าใช้จ่าย แยกให้ออก ในระบบบัญชี เออเข้าใจนะ ใช้เงินน้อยไปก็ใช่ว่าจะดีนะฮะ นะ ไม่กล้าลงทุนใช้เงินน้อยไปไม่กล้าลงทุน ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับประหยัดลงทุนก็ ไม่รวย ท่านประหยัดในการลงทุนก็ไม่รวยนะฮะมันจะมีงานงานเนื้อเนื้องานราคาแพงกับเนื้องานราคาถูก ให้เอากำลังสมองไปโฟกัสกับเนื้องานราคาแพงเนื้องานราคาแพงของเราคืออะไรในธุรกิจออนไลน์คืออะไรครับ ผมเคยไลฟ์หลายครั้งแล้วคืออะไรครับคือการมาออกหน้ากล้อง เอ่อการออกมาไลฟ์สด นะการออกคลิป ต้องอันนี้คือเนื้อหางานราคาแพง เมื่อเราที่จะมาโฟกัสในธุรกิจออนไลน์นี่คือเนื้อหาราคาแพง นี่คือเนื้อหาราคาแพงนะ คือต้องหลงไหลลุ่มหลงกับมันนะ ในข้อหนึ่งนี่แหละคือการลุ่มหลงในเนื้องานราคาแพงนี่แหละคือการบริหารความเสี่ยง ให้เป็นมันสำคัญมันเกี่ยวเนื่องในข้อหนึ่งด้วยนะฮะ นะสำคัญมากนะนี่สำคัญคือเนื้องานอันไหนราคาแพงอันไหนราคาถูกแยกให้ออก อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องธุรกิจออนไลน์ เพราะเราอยากมาสำเร็จในธุรกิจออนไลน์อยากมาเป็นผู้ประกอบการอยากเป็นเจ้าของเถ้าแก่ใช่ไหมใช่ไหมครับอืม เราต้องข้อสองต้องแยกให้ออก นะโอเคผ่านนะเดี๋ยวผ่านไปข้อหนึ่งพี่ถาพาทัวร์ติดตามผู้จัด อ่ายินดีพี่ถาพาทัวร์ยินดีมากพี่สุปทุมธานียินดีมากครับยินดีมากเข้าลงแล้วยินดีมากครับอ่าเฮ้ยครับอ้าวทวนใหม่นะข้อหนึ่งทวนใหม่ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งนะฮะเอ่อท่านต้องกระหายความสำเร็จ อ่ะไม่ได้ต้องได้เออไม่ได้ไม่ได้ต้องได้และมีความหลงไหลกับงานกับธุรกิจท่าน กับธุรกิจท่านธุรกิจออนไลน์นี่แหละนะ เออนะแล้วมีกระบวนการสร้างความสำเร็จเพื่อคนอื่น อย่างแข็งแกร่งไม่ใช่นะคือการสร้างแรงบันดาลใจนั่นแหละนะมาข้อที่สองคือรู้จักการบริหารความเสี่ยงเป็น อันไหนเป็นการลงทุนอันไหนเป็นค่าใช้จ่ายแยกให้ออกบัญชีนะแยกให้ออกนะเออการใช้เงินน้อยใช่ว่าจะดีนะเพราะนั้น การลงทุน มันต้องใช้เงิน เงินไหนท่านต้องบริหารเสี่ยงบริหารให้เป็นนะสำคัญมากเลยนะ ประหยัดการลงทุนไม่รวยบอกให้เลยนะท่านประหยัดการลงทุนไม่มีคำว่ารวย อ่าจังหวะไหนเอาคือเอาทุ่มคือทุ่มถ้าเห็นแล้วท่านโฟกัสว่าอันนี้คือใช่นั่นแหละสำคัญนะ แล้วแยกออกด้วยว่าอันไหนเป็นเนื้องานราคาแพงอันไหนเป็นเนื้องานราคาถูกแยกออก